สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ก็คลิปนี้ท่านผู้ชมครับ เรามาดูข้อมูลล่างกันก่อนนะครับท่านผู้ชมครับ งวดประจำวันที่ สิบหก ตุลา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ก็ผลสลากงวดที่ผ่านมาก็ออกไปแล้วนะครับ เมื่อวานนะ ก็ตอนนี้ก่อนที่จะไปดูในรายละเอียดกันนะท่านผู้ชมนะ เรามาดูคำเตือนกันก่อนนะครับคำเตือน ข้อมูลและแนวทางที่ให้เป็นเพียงการคำนวณตัวเลข เพื่อเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันและสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการชม ขอให้ทุกท่านโชคดีครับ ก็เรามาดูข้อมูลล่างกันก่อนนะครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ผมนำเด่นล่างเดินดีสี่ตัวสี่สูตรนะท่านผู้ชมนะ มาให้ท่านผู้ชมได้ชมกันเป็นสูตรเดิมนะท่านผู้ชมนะ ทั้งสี่สูตรนี้ก็งวดที่ผ่านมาเข้าเต็มๆเลยนะครับ ผ่านหมดนะครับ ถึงแม้ว่าจับคู่เราจะไม่เข้านะ เราไปดูผลรางวัลงวดวันที่หนึ่งตุลาที่ผ่านมากันสักเล็กน้อยนะท่านผู้ชมนะว่ามีสูตรไหนเข้าสูตรไหนหลุดบ้างนะ เนี่ยครับ สรุปล่างหนึ่งตุลาหกเจ็ดนะท่านผู้ชมก็แปดสูตรท่านผู้ชมนะ สูตร สูตรที่หนึ่งนะสี่ตัวอ่าสี่สูตรชนมาเนี่ยท่านผู้ชมนะ สูตรหนึ่งนี้หลุดท่านผู้ชมนะ สูตรที่สองก็หลุดนะครับ สูตรที่สามนี่ <coughs> ก็หลุดเหมือนกันท่านผู้ชมแปดสูตรหลุดไปสามสูตรนะ ส่วนสูตรที่มาก็เนี่ยครับ มาที่เก้านะ ผลรางวัลนะครับ บนออกหกหกห้านะท่านผู้ชมนะ ล่างออกห้าเก้านะ บนนั้นก็ไม่คิดไม่ฝันว่าจะมาเบิ้ลสามงวดติดแล้วท่านผู้ชม ตัวเลขเดิมนะ ใครถูกนี่ผมก็ถือว่าโชคดีแล้ว แต่เราก็เข้านะท่านผู้ชมนะ เข้าเลขห้าไปตัวหนึ่งนะ ก็ถือว่าเข้านะ เราให้เราให้ห้าเจ็ดเจ็ดห้านะ มันออกหกห้าท่านผู้ชมสองตัวนะครับ ส่วนสามตัวนี่อย่าไปหวังเลยฮะ ออกอย่างนี้ก็เหนื่อยเลยเหนื่อยใจแทนกองสลากจริงๆท่านผู้ชม ออกแต่ตัวเดิมนี่ก็ไม่มีใครถูกหรอกครับแบบเนี้ยนะ แต่เราก็เกือบนะท่านผู้ชมนะ ผมให้สี่เจ็ดกับห้าเจ็ดเน้นไป สี่เจ็ดเจ็ดสี่ ห้าเจ็ดเจ็ดห้า ก็ออกหกห้าก็ ใกล้เคียงนะท่านผู้ชมส่วนล่างนี่เดี๋ยวเรามาดูนะครับก็ถือว่าใกล้เคียงเหมือนกันท่านผู้ชมเราให้แค่สี่ชุดเองนะ ก็เนี่ยครับหลุดไปสามสูตรมาสูตรนี้นะ ส่วนสี่สูตรเนี่ยท่านผู้ชมมาเลยเนี่ยครับ ห้าอันนี้ก็ทั้งห้าทั้งเก้าก็ผ่านนะครับ อันนี้ก็ห้าผ่านอันนี้ก็ทั้งห้าทั้งเก้านะครับแม่นนะครับสูตรนี้นะสี่สูตรนี้นะ ผมให้เด่นสี่เจ็ดห้าก็มาที่เนี่ยท่านผู้ชม มาที่ห้าถือว่าผ่านนะครับเด่นบนของเราเอ้ยเด่นล่างของเรางวดที่ผ่านมานะถึงแม้จะหลุดไปสามสูตรผมยังใช้สูตรเดิมอยู่นะท่านผู้ชมนะ จับตาดูให้ดีนะท่านผู้ชมนะงวดนี้นะครับ ผมยังใช้สูตรเดิมอยู่นะถึงแม้จะหลุดนะท่านผู้ชมนะถึงแม้เขาจะหลุดถึงสามสูตรแต่ผมยังใช้สูตรเดิมหมดเลยนะวันนี้ผมจะนำสี่สูตรนี้นี่ครับที่ยังไม่ผิด มาให้ชมก่อนท่านผู้ชมนะเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะเอาอีกสี่สูตรนี้มานะ ก็ถือว่าผ่านนะท่านผู้ชมนะมาที่ห้านะหลักสิบนะครับ ท่านผู้ชมเรามาดูสิบล่างเดินดีทั้งเจ็ดตัวทั้งสองสูตรเนี่ย เนี่ยถือว่าผ่านนะผู้ชมนะตัวชนมาที่ห้าเนี่ยครับ ส่วน หลักหน่วยก็ถือว่าผ่านแต่ว่าเราตัดทิ้งท่านผู้ชมมาที่เก้าเนี่ยครับ ห้าเก้าเต็มๆเลย ยังเดินดีอยู่นะครับทั้งหลักสิบล่างกับหลักหน่วยล่างของเราเนี่ยท่านผู้ชมสองงวดติดเลยแล้วมาตัวชนนะ งวดนี้ผมก็ยังใช้อยู่นะท่านผู้ชมนะ ส่วนดับสิบล่างห้าสูตรก็ถือว่าผ่านนะครับท่านผู้ชม หน่วยล่างก็ผ่านนะ ดับล่างนี่โอ้โหนี่ท่านผู้ชมหลุดเลขเก้าเนี่ยถือว่าหลุดนะก็คือหลุดตัวเนี้ยท่านผู้ชมเนี่ยครับ ไม่คิดว่าฝันว่าเก้าจะมา ส่วนสองสูตรหลักหกกับแปดผมบอกว่ามันไม่น่าจะหลุดซ้ำเนี่ยท่านผู้ชม สูตรเนี้ยนะครับมันหลุดนะงวดก่อนหน้าส่วนงวดนี้มานะก็ถือว่าหลุดท่านผู้ชมเพราะผมให้กะสี่ตัวนะหลุดเลขเก้านะครับหลักหน่วยนะ ก็ จับตาดูงวดนี้ท่านผู้ชมผมก็ยังให้สี่ตัวเหมือนเดิมนะ และผมก็มั่นใจด้วยว่าน่าจะเอาอยู่เอาไม่อยู่มาสองงวดแล้วท่านผู้ชม เสียงดังหน่อยนะท่านผู้ชมฝนตกหนักเลยตั้งแต่เมื่อคืนนะครับ ก็เด่นล่างคู่ขี้สี่สูตรเนี่ยท่านผู้ชมผมนึกว่าจะมาขี้คู่คู่ขี้แต่มา มาขี้หมดเลยท่านผู้ชม นะ ห้ากับเก้าเนี่ย ส่วนนี้ผิดก็ เสียดาย ทีนี้เรามาดูจับคู่ท่านผู้ชมครับเนี่ยครับ จับคู่นี่ก็ มาหลัก ห้าผ่านนะหลักหน่วยเราให้เลขคู่เนี่ยท่านผู้ชม ห้าสอง ห้าสี่ เจ็ดสอง เจ็ดสี่ ก็ ห้าสอง ห้าสี่ มามาหลักสิบท่านผู้ชมนะ หลักสิบถือว่าผ่านนะครับเหมือนจะเหมือนจะถูกแต่ไม่ถูกท่านผู้ชม หลักหน่วยเราให้คู่เนี่ยครับให้สี่ชุดมาห้าสอง ห้าสี่ก็ถือว่าใช้ได้นะ ก็ จับคู่ก็ไม่ผ่านท่านผู้ชมแต่ก็ใกล้เคียงนะครับ ไม่เป็นไรท่านผู้ชมนะเราให้แค่สองชุดเองเนี่ยห้าสอง เจ็ดสองผมเน้นให้นะมันมาห้าเก้าก็มาหลักสิบก็ใกล้เคียงนะ ก็ไม่เป็นไรครับเรามาว่ากันงวดใหม่ท่านผู้ชมครับ ก็เรามาดูนะครับเด่นล่างเดินดีสองสูตรก่อนนะท่านผู้ชมนะสองสูตรแรกนะ ก็สูตรนะครับ ใช้สิบสามคูณสามบวกสองคงที่ผลลัพธ์เท่าไหร่บวกสามบวกห้าบวกเจ็ด สูตรที่สองใช้พันบวกสิบหนึ่งบวกสิบสองผลลัพธ์เท่าไหร่บวกเจ็ดบวกเจ็ดบวกหนึ่งบวกสามนะครับ เป็นสี่ตัวนะท่านผู้ชมนะ เป็นเด่นล่างสี่ตัวสี่สูตรที่ยังไม่ผิดนะงวดที่ผ่านมาก็ เข้าถึงสองตัวสิบล่างกับหน่วยล่างถึงสองสูตรนะ เรามาดูสถิติกันเลยครับท่านผู้ชม <coughs> ผมใช้งวดที่ออกเก้าสิบเป็นสถิติงวดแรกกับท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับ ทั้งสองสูตรนี่ท่านผู้ชมเนี่ยครับ สิบสามงวดแล้วท่านผู้ชม ยังไม่หลุดนะท่านผู้ชมนะ สองสูตรนี้นะครับ ชนแล้วมาถ้าชนไม่มาก็จับคู่ท่านผู้ชมนะ ก็เรามาดูงวดที่ผ่านมากันนะครับ งวดที่ผ่านมานี่มาห้าเก้า สูตรที่หนึ่งท่านผู้ชมเราให้เด่นสองห้าศูนย์เจ็ด ก็มาที่ห้านะครับ มาที่ห้านะถือว่าผ่านนะครับ สูตรที่สองนะเราให้แปดห้าหกเก้ามาทั้งสิบทั้งหน่วยเลยท่านผู้ชมเนี่ยครับ มาห้ากับเก้านะ ถือว่าผ่านนะครับ ชนที่ห้าท่านผู้ชมเนี่ยครับมาที่สิบ ห้ามานะครับท่านผู้ชมนะ เดี๋ยวใส่สีหน่อยนะครับ มาที่ห้าหลักสิบนะเด่นสูตรแรกไอ้นี่ทั้งสิบทั้งหน่วยเลยนะ แล้วก็ ส่วน ชนมาที่ห้านะท่านผู้ชมนะเดี๋ยวเปลี่ยนสีเป็นสีชมพูนะท่านผู้ชมผมหาสีแดงไม่เจอ ก็แล้วมันก็มา ทั้งสิบทั้งหน่วยด้วยท่านผู้ชมห้าเก้านะ ก็ถือว่าผ่านนะครับเนี่ยครับ เดี๋ยวเราคำนวณค่อยมาดูจับคู่กับชนนะท่านผู้ชม ก็สิบสามงวดท่านผู้ชมสองสูตรยังไม่หลุดสี่ตัวแต่ว่ามาดีท่านผู้ชมเดินดีนะครับ ก็เรามาคำนวณงวดวันที่สิบหกตุลากันนะครับท่านผู้ชมครับ สูตรสิบสามคูณสามบวกสอง สิบสามก็คือ เจ็ดนะท่านผู้ชมนะ สาม เจ็ด ยี่สิบเอ็ด บวกสองคงที่ บวกสองคงที่นะหนึ่งบวกสองก็ได้สามนะครับ เด่นตัวแรกท่านผู้ชมเด่นสาม สามบวกสามได้หก หกบวกห้าได้หนึ่ง หนึ่งบวกเจ็ดได้แปด ท่านผู้ชม เด่นสูตรแรกเด่นสามหกหนึ่งแปด สามหกหนึ่งแปดนะครับสูตรสองนะครับ พัน พันก็คือแปดนะ พันก็คือแปดบวกสิบหนึ่ง สิบหนึ่งก็คือห้า สิบหนึ่งก็คือห้า สิบสองก็ หนึ่งท่านผู้ชม ห้าบวกหนึ่งได้หกอันนี้ก็ได้แปดนะ แปดบวกหกได้สี่ แปดบวกหกได้สี่เอาสี่ไปบวกเจ็ดท่านผู้ชมนะ สี่ไปบวกเจ็ด สี่บวกเจ็ดได้หนึ่ง หนึ่งบวกเจ็ดได้แปด แปดบวกหนึ่งได้เก้า เก้าบวกสามได้สอง ท่านผู้ชมเด่นสูตรสองเด่นหนึ่งแปดเก้าสองนะครับ เด่นสูตรสองเด่นหนึ่งแปดเก้าสองนะท่านผู้ชมนะ ชนที่ สามหกหนึ่งแปด ชนที่หนึ่งกับแปดท่านผู้ชม งวดนี้ชนหนึ่งกับแปดนะท่านผู้ชมจับตาดูให้ดีนะครับท่านผู้ชม สี่ตัวนี้เดินดีนะ สูตรหนึ่งเด่นสามหกหนึ่งแปดสูตรสองเด่นหนึ่งแปดเก้าสองชนกันที่หนึ่งกับแปดท่านผู้ชมครับ ทั้งสองสูตรยังไม่หลุดนะ เรามาดูตัวชนกับจับคู่เนี่ยครับชนถ้าชนไม่มาก็จับคู่สิบหน่วยเลยท่านผู้ชมเนี่ยครับชนไม่มาผมก็จะขีดแดดไว้อย่างนี้นะอันนี้ชนมาชนมานะท่านผู้ชม ชนไม่มาก็จับคู่อันนี้ชนมาล่าสุดแล้วก็จับคู่ด้วยงวดนี้ชนหนึ่งกับแปดจับตาดูให้ดีท่านผู้ชมหนึ่งกับแปด ถ้าชนไม่มานะหนึ่งแปดไม่มาก็ เก้าสามเก้าหกสองสามสองหกตัวไหนก็เดี๋ยวเก็บข้อมูลไปก่อนท่านผู้ชมครับ เราเก็บข้อมูลไปก่อนนะ ทีนี้เรามาดูอีกสองสูตรท่านผู้ชม อ้าวยังไม่ได้กด อ๋อถูกถูกแล้วถูกแล้วผมนึกว่าผมยังไม่ได้กดวิดีโอนะเรามาดูสูตรที่สองท่านผู้ชม สูตรที่สองสูตรที่สามไอ้สูตรที่สามอ่าสูตรที่สามสูตรที่สี่นะแต่ว่า เออผมเขียนหนึ่งกับสองนะจริงๆมัน สามกับสี่นะ ก็ไม่เป็นไรนะครับก็ก็ สี่สูตรนะท่านผู้ชม เด่นล่างเดินดีสองสูตรนะอีกสองสูตรนะครับเมื่อกี้เราดูไปสองสูตรสูตรนะท่านผู้ชมนะ ร้อยสามบวกสิบสาม ส่วนสูตรที่สองพันบวกร้อยบนบวกหน่วยล่าง นะไอ้นี้ผลลัพธ์ได้เท่าไหร่บวกห้าบวกสองบวกเจ็ดไอ้นี้ผลลัพธ์ได้เท่าไหร่บวกสี่บวกเก้าบวกห้าเป็นสี่ตัวนะท่านผู้ชมนะเป็นเด่นล่างเดินดีสี่ตัวทั้งสองสูตรนะผมใช้งวดที่ออกศูนย์เก้าเป็นสถิติให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับ เอามาดูสถิติเลยท่านผู้ชมสูตรที่หนึ่งนี้ยังไม่หลุดนะท่านผู้ชม สูตรหนึ่งนี้เดินดีนะยังไม่หลุด สูตรที่สองเนี่ยหลุดหนึ่งงวดนะท่านผู้ชม แต่ว่าเขาก็กลับมาเดินต่ออีกสามงวดนะครับ ทั้งหมดนี่ก็สิบเจ็ดงวดยังไม่หลุดนะท่านผู้ชมนะทั้งเอ้ยสูตรแรกยังไม่หลุดสูตรสองหลุดไปหนึ่งงวดจากสิบเจ็ดนะท่านผู้ชมนะ เรามาดูงวดวันที่หนึ่งตุลาที่ผ่านมาออกห้าเก้านะครับ ออกห้าเก้าสูตรแรกศูนย์ห้าเจ็ดสี่นะ ศูนย์ห้าเจ็ดสี่ก็เข้าที่ห้านะครับ ถือว่าผ่านนะครับ สูตรที่สองก็หนึ่งห้าสี่เก้าเข้าที่ห้ากับเก้ามาสิบกับหน่วยอีกแล้วท่านผู้ชมนะ สิบกับหน่วยอีกแล้วนะ ชนกันที่สี่กับห้านี่ท่านผู้ชม มาที่ห้านะชนแล้วมานะทั้งสี่สูตรเลยนะท่านผู้ชมนะ เดี๋ยวใส่สีหน่อยนะครับ นี่มาที่สิบอันนี้มาสิบหน่วยเลยท่านผู้ชม ส่วนอันนี้มาชนห้านะมาที่สิบชนที่สิบท่านผู้ชมครับ แล้วก็มาจับคู่ด้วยท่านผู้ชมเนี่ยครับ ห้าเก้า ชนด้วยจับคู่ด้วยฮะ เรามาคำนวณงวดวันที่สิบหกตุลากันท่านผู้ชมครับ สูตรนะครับร้อยสามบวกสิบสาม ร้อยสามบวกสิบสามร้อยสามคือศูนย์สิบสามคือเจ็ดนะ ศูนย์เจ็ด อันนี้เจ็ดนะ เจ็ดเด่นตัวแรกท่านผู้ชม เจ็ดบวกห้า ได้สองสองบวกสองได้สี่ สี่บวกเจ็ดได้หนึ่งท่านผู้ชมสูตรแรกเด่นเจ็ดสองสี่หนึ่งเจ็ดสองสี่หนึ่งนะ สูตรที่สองใช้พัน พันก็คือแปด แปดบวกร้อยบนก็คือหก บวกหน่วยล่างก็คือเก้านะครับ เก้าบวกหกได้ห้าอันนี้ก็ได้แปดนะ แปดบวกห้าได้สามท่านผู้ชมนะเด่นตัวแรกก็คือเด่นสามนะ สามบวกสี่ได้เจ็ด เจ็ดบวกเก้าได้หก หกบวกห้าได้หนึ่งท่านผู้ชม เด่นสุดสอง สาม เจ็ด หก หนึ่ง สาม เจ็ด หก หนึ่งท่านผู้ชมครับเจ็ด สอง สี่ หนึ่งชนกันที่ หนึ่ง หนึ่งกับเจ็ดท่านผู้ชม ชนกันที่หนึ่งกับเจ็ดนะเดี๋ยวขอลบดินสอก่อนท่านผู้ชม จะได้มองชัดๆนะครับ ก็ <coughs> ชนกันที่หนึ่งกับเจ็ดนะ ท่านผู้ชมมาดูชนกับจับคู่นะเนี่ยครับ ชนไม่มาจับคู่นะอันนี้ชนชนไม่มาจับคู่เนี่ย นี่ชอบมาตัวชนนะพอไม่ชนก็จับคู่เลยอันนี้ ทั้งไม่ชนแล้วก็ไม่จับคู่เพราะมีสูตรผิดนะครับ เนี่ยครับชนมาชนมาแล้วล่าสุดมาตั้งตัวชนแล้วก็จับคู่ด้วย งวดนี้ท่านผู้ชม ชนที่หนึ่งกับเจ็ดนะ สองสูตร ชนหนึ่งกับเจ็ดก่อนหน้าสองสูตรก็ชนที่หนึ่งกับแปดท่านผู้ชมนะ นี่ก็เป็นเด่นล่างเดินดีสี่สูตรท่านผู้ชมครับเด่นล่างเดินดีสี่ตัวสี่สูตรนะก็สำหรับคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้ท่านผู้ชมครับ งวดนี้ก็ ผมค่อนข้างมั่นใจนะท่านผู้ชมนะติดตาม อย่ากระพริบตานะท่านผู้ชมนะ สำหรับคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้ท่านผู้ชมครับเด่นล่างเดินดีสี่ตัวสี่สูตรนะพรุ่งนี้ผมจะเอาอีกสี่สูตรที่เหลือมาให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับสำหรับวันนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้ท่านผู้ชมครับอย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ให้กับ ทางช่องด้วยนะครับท่านผู้ชมครับให้กำลังใจแล้วก็ สนับสนุนช่องโดยการไม่กดข้ามโฆษณานะครับท่านผู้ชมครับเจอกันคลิปหน้าครับท่านผู้ชมครับสวัสดีครับ